เดิมเลยนะพี่น้องครับเดี๋ยวรบกวนให้ทุกท่านลดเสียงลงด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการคุฏบะฮ์นิกาฮ์นะครับอินชาอัลลอฮ์อินนัลฮัมดุลิลลาห์นะฮ์มะดุฮูวะนัสตะอีนุฮูวะนัสตัฆฟิรุฮ์วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินาวะมินซัยยิอาติอะมาลินามันยะฮดิฮิลลาฮุฟะลามุดิลละละฮ์วะมันยุฎลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال الله تعالى في الكتاب القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور ومحدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่มีความปิติยินดีเป็นวันแห่งความสุขของพี่น้องของเราที่ได้ทำพิธีการนิกะห์นะครับเป็นสุนนะห์หนึ่งที่ยิ่งใหญ่ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ผมก็ได้รับอามานะห์ให้มาอ่านคุฏบะฮ์นิกาฮ์ คือจริงๆนะครับในการแนะนำชีวิตคู่บ่าวสาวมันไม่ได้ตายตัวอะไรเพราะว่าเราชีวิตคู่แต่ละคนนั้นตราบใดที่เรายังไม่นิกะห์เราก็จะไม่รู้จักนิสัยใจคอว่าใครเป็นอะไรยังไงแบบไหนนะครับนอกจากคนที่เขานิกะห์ไปแล้วบางครั้งผมจะเอาชีวิตคู่ของตัวเองหรือว่าของคนอื่นที่เราเห็นมาแนะนำหรือว่ามาบอก ให้กับคนอื่นที่เขาเนี่ยยังไม่ได้นิกะห์บางทีภาพ ใหญ่มันอาจจะคล้ายๆกันแต่บางอย่างที่มันอาจจะต้อง ไปอยู่จุดๆนั้นเองซึ่งไม่ใช่ตัวเรานั่นเองเราก็ได้แนะนำตามหลักที่เป็นซุนนะห์แล้วก็ตามหลักที่อัลกุรอานได้แนะนำเอาไว้ ไม่ว่าเราจะมีอะไรเกิดขึ้นในสภาพชีวิตของเราเราก็จะตัดสินด้วยกับอัลกุรอานแล้วก็ซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับความเข้าใจของบรรพชนยุคแรกด้วยกับความเข้าใจของซอฮาบะห์ซอฮาบะห์เข้าใจกุรอานยังไงท่านอบูบักรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านอุมัรนะครับท่านอุสมานท่านอาลีแล้วก็บรรดาซอฮาบะห์ท่านอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเข้าใจโองการกุรอานยังไงเข้าใจหะดีษยังไงเราก็จะเข้าใจอย่างเช่นท่านเหล่านั้นได้เข้าใจ และสิ่งที่มีความสำคัญนะครับนั่นก็คือ การรู้อะห์กามต่างๆ เช่นเหมือนกับในละหมาดเราจะต้องรู้ใช่ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรานั้นเสียน้ำละหมาด อะไรบ้างที่จะทำให้ละหมาดของเราถูกต้องขาดอะไรไปจะต้องแก้ไขอะไรยังไงแบบไหนเราจะต้องรู้เช่นกันครับการนิกะห์เราก็จะต้องรู้ใช่ไหมครับว่าจะต้องมีวลีมีพยานมีอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่และเวลาเราใช้ชีวิตคู่ไปแล้วสิ่งไหนบ้างที่จะทำให้ชีวิตคู่ของเรานั้นเป็นโมฆะเราก็จะต้องเรียนรู้มันซึ่งผมไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายตรงนี้ได้กับเวลาที่มันกระชั้นชิดแต่ผมจะมานาเซฮะห์ตัวเองแล้วก็พี่น้องทุกๆท่านนะครับให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์และก็เกรงกลัวต่ออัลลอฮ์และก็เราจะใช้ กฎหมายก็คือกฎหมายของอัลลอฮ์เท่านั้นในการดำเนินชีวิต แล้วก็อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์อัลอัลอามใช่ไหมครับในอายะห์ที่สามสิบสองว่ามันฮายาตุดดุนยาและชีวิตการเป็นอยู่แห่งโลกนี้นั้นอิลลาลาอิมูวะละไม่ใช่อะไรอื่นเลยนอกจากการละเล่นและก็การเพลิดเพลินเท่านั้นวะลัดดารุลอาคิเราะห์และบ้านแห่งอาคิเราะห์นั้นค็อยรุลลิลลซีนะยัตตะกูนดียิ่งกว่าสำหรับบรรดาผู้ที่ยำเกรงอะฟะลาตะกิลูนพวกเจ้าเนี่ยไม่ใช้ปัญญาดอกหรือเพราะฉะนั้นแล้วแล้วเรา สิ่งที่มีความสำคัญเราจะต้องสละสิ่งที่เป็นดุนยาทิ้งออกไปเพื่อให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราเนี่ยจะไปเจออัลลอฮฺตะอาลาในวันกิยามะห์และเราจะใช้ชีวิตอย่างสถาพรที่นั่นเราจะใช้ชีวิต ถาวรที่นั่นโลกนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยแม้ว่าเราเนี่ยจะเกิดมาในสภาพที่ต่ำต้อยเกิดมาในสภาพที่ยากจนมากมายแค่ไหนแต่หากอัลลอฮฺตะอาลาให้เราเป็นชาวสวรรค์ทุกอย่างทุกสิ่งอย่างเราก็จะลืมมันไปหมดเกลี้ยงเลย และแม้ว่าในในโลกดุนยานี้เราอยู่ในสภาพที่ว่าเราร่ำรวยมากมายแค่ไหน มีทุกสิ่งอย่างแล้วที่คนทั่วไปเขาไม่มีกันแต่หากว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ชี้ขาดว่าเราเป็นชาวนรกมันจะไม่มีอะไร ได้กับเราเลยเราจะมีความรู้สึก ที่เราได้มาทุกอย่างนั้นมันไม่มีค่าอะไรเลยแม้แต่น้อยและเราไม่อยากได้มันแล้วนอกจากสวรรค์ของอัลลอฮฺตะอาลาเพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้ท่านพี่น้องนั้นยำเกรงต่ออัลลอฮฺแล้วก็ทำในสิ่งที่อัลลอฮฺใช้และห้ามทำในสิ่งที่อัลลอฮฺห้ามเหมือนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามว่า ฟะอัคบิรนีอันิลอิห์ซานจงบอกฉันเถิดเกี่ยวกับอัลอิห์ซานท่านนบีก็ตอบว่าอันตะบุดัลลอฮะกะอันนะกะตะรอฮูอัลอิห์ซานนี่ก็คือเปรียบเสมือนที่ท่านเนี่ยทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เสมือนกับท่านเห็นอัลลอฮ์ ฟะอิลลัมตะกุนตะรอฮูแท้ที่จริงท่านไม่เห็นหรอกอัลลอฮ์ตะอาลาไม่เห็นอยู่แล้วนะครับฟะอินนะฮูยารอกะหากแท้จริงแล้วอัลลอฮ์เนี่ยทรงเห็นท่านมาดแม้นว่าเราจะอยู่ในที่แห่งหนใดหรือว่าเราอยู่กับภรรยาสองคนนะครับเราก็จะไม่ทำอะไรก็ตามที่ล่วงละเมิดหรือว่าเป็นการอธรรมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอัลลอฮ์ทรงเห็นเราอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็ฝากกับเจ้าบ่าวนะเราจะต้องมี ความ เขาเรียกว่านอบน้อมแล้วก็มีความอ่อนโยนให้กับภรรยาของเราแม้ว่าไม่มีใครเห็นเราแล้ว อยู่ในอำนาจการปกครองของเราแต่เราก็จะต้องปฏิบัติให้ดีดังเช่นที่ครอบครัวของ ฝ่ายฝ่ายหญิงนั้นปฏิบัตินะครับเพราะเราเมื่อเรานิกะห์แล้วผู้หญิง อุลามะได้กล่าวไว้นะครับเป็นสิ่งที่ประมวลจากตัวบทหลักฐานกุรอานและก็หะดีษเดิมที่นะครับมุสลิมะห์เนี่ยจะต้องตออะห์ต่อผู้ปกครองของเขาแต่เมื่อไหร่เขานิกะห์ไปแล้วผู้ที่สูงสุดที่มุสลิมะห์จะต้องตออะห์คือใครครับก็คือสามีนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่ว่าเรานิกะห์แล้วเรามีสิทธิ์ที่จะทำได้ตามอำเภอใจนะครับจะกดขี่ข่มเหงภรรยาอันนี้เป็นแนวคิดของบรรดากลุ่มหลงผิดนะครับบรรดาผู้ที่ไม่ใช่อิสลาม คือเราในฐานะผู้ที่อยู่ในร่องรอยการ ปฏิบัติตามพระเจ้า สูงผู้สูงสุดนั่นคืออัลลอฮฺตะอาลาและปฏิบัติตามแบบอย่างที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกกุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ถ้าหากเจ้าเนี่ยรักอัลลอฮ์นะครับฟัตตะบิอูนีก็จงปฏิบัติตามฉันยุฮบิบกุมุลลอฮ์และอัลลอฮ์เนี่ยจะทรงรักเจ้า การที่เราปฏิบัตินะครับตามท่านนบีนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เราเนี่ยรักอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด นะครับ ถ้าหากเจ้าเนี่ยรักอัลลอฮ์แล้วก็จงปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นชีวิตแบบอย่างของท่านนบีผู้ที่ดีที่สุดผู้ที่เป็นแบบอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งประชาชาตินี้เป็นยังไงกับภรรยาเราก็จะต้องเป็นไปอย่างนั้นซึ่งเวลาด้วยกับที่มันมีจำกัดใช่ไหมผมจะเอามาทั้งหมดมาเล่ามาอธิบายมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วและก็ประการถัดมานะครับผมก็ขอสั่งเสียกับตัวเองและก็ว่าที่เจ้าบ่าวของเรานะครับซึ่งอีกไม่กี่นาทีถัดไปก็จะไม่โสดนะครับอินชาอัลลอฮ์ ก็ขอฝากว่าให้เรานั้นมีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ตะอาลาไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็ตามการนิกะห์หรืออื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่เราไม่อิคลาสเนี่ยเป็นหนึ่งในเหตุที่อัลลอฮ์จะไม่ตอบรับการงานของเรา เราจะต้องมีความบริสุทธิ์ใจไม่ใช่ว่าเราจะมาแต่งงานเพื่อที่จะไปโอ้อวดคนว่ามีภรรยาแล้วนะไม่โสดแล้วเพื่อที่จะไปเขาเรียกว่า ไป ยกตนข่มท่านก็ให้กับคนอื่นไม่ใช่แต่เรานิกะห์เพื่อให้ได้รับความพอพระทัยจากอัลลอฮ์เพื่อให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ตะอาลาเพื่อให้หัวจิตหัวใจของเราสงบนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้ทำอามัลอิบาดะห์ ต่อไปเพื่อที่จะมาขับเคลื่อนงานศาสนาเพื่อที่จะมีลูกเพื่อให้ลูกของเรานั้นเป็นหนึ่งในผู้ที่ต่ออะห์ต่ออัลลอฮ์ผู้ที่จะทำให้ผลบุญถึงเราเพราะนบีบอกว่าอิซามาตัลอินซานเมื่อมนุษย์เนี่ยได้ตายไปแล้วอินกอตะอามาลุอันฮุมินซาลาซ การงานของเขาก็จะถูกตัดออกไปเลยยกเว้นสามประการเท่านั้นหนึ่งในนั้นก็คือนะครับวาวะลาดุศอลิฮ์ลูกของเขาเนี่ยยะดะอูละดุอาให้พ่อของเขาเพราะฉะนั้นเราแต่งงานเพื่อที่จะมีลูกแล้วก็อบรมบ่มเพาะ ปั้นลูกของเราให้เป็นคนที่ดีแล้วก็ลูกของเราขอดุอาเราก็ได้ผลบุญตรงนั้นด้วยและถ้าหากเราสอนฟาติฮะห์ลูกของเรา ลูกของเราไปอ่านฟาติฮะห์ในทุกๆละหมาดนะครับเราก็ได้ผลบุญนั้นด้วยเพราะท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่านะครับใครก็ตามนะครับที่ปฏิบัติคุณงามความดีหนึ่งความดีใดนะครับและก็ผู้คนก็ปฏิบัติความดีนั้นด้วยเขาจะได้รับสิ่งที่ผู้คนนำไปปฏิบัตินะครับ สมมุติว่าเราสอนลูกเราให้อ่านฟาติฮะห์แล้วลูกเราไปละหมาดในทุกๆเวลาวันละห้าเวลากี่ครั้งเราก็ได้รับผลบุญนั้นหมดเลยและประการถัดมานะครับการที่เรามีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ตะอาลานี่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมีหะดีษที่บันทึกในอิหม่ามนะซาอีมีชายคนหนึ่งนะครับญาอาอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุญาอารอจุลุนอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชายคนหนึ่งเนี่ยได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ ฟารอไอตะแล้วก็ถามท่านนบีฟารอไอตะรอจุลันกอซายันตะมิสุลอัจรวะซิกรอมาละมีท่านมีความคิดเห็นยังไงถ้ามีชายคนหนึ่งเนี่ยออกไปญิฮาดแล้วก็เพื่อที่จะให้ผู้คนกล่าวกับเขาว่าฉันเนี่ยเป็นคนเก่งนะเป็นคนกล้านบีตอบว่า อาลาชัยอะละฮูเขาเนี่ยจะไม่ได้รับอะไรเลยแล้วก็ฟาอาดะฮะซะลาซะมะรอตนบีย้ำถึงสามครั้งเลยชายคนนี้นักอธิบายหะดีษบอกชายคนนี้เนี่ยถามนบีถึงสามครั้งเน้นย้ำและนบีก็บอกว่า เขาจะไม่ได้อะไรเลยซุมมากอนและท่านนบีก็ได้ตอบว่าอินนัลลอฮะลายักบะลุมินัลอามันแท้จริงเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ตอบรับการงานใดๆเลยอิลลาเว้นแต่ว่ามากานะละฮูคอลิซอนกิจการงั้นจะจะคอลิซอนคือมีความบริสุทธิ์ใจนะครับมีความสุทธิให้อัลลอฮฺตะอาลาเพียงผู้เดียววะบตุกิยาบิฮีวะจฮุและหวังการตอบแทนจากอัลลอฮฺ เพราะฉะนั้นเราจะละหมาดนะครับจะละหมาดหรือทำการงานอามันอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องมีความอิคลาสต่ออัลลอฮฺ การแต่งงานก็เช่นกันเพราะผู้รู้ได้กล่าวว่าอัลอิบาดะห์ อิบาดะห์คือฮิยัสมุนจามิอุนลิกุลลิมายุฮิบบุฮุลลอฮุวะยัรฎออิบาดะห์ก็คือชื่อที่รวมไว้ทุกสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นรักและพอใจมินันอักวานไม่ว่าจะเป็นจากคำพูดวัลอะมานแล้วก็การกระทำอัลบาตินะฮ์วัลซอฮิเราะห์ที่ซ่อนเร้นและเปิดเผยเพราะฉะนั้นแล้วการอิบาดะห์นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยรักและพอใจนะครับการนิกาห์เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นอิบาดะห์และอิบาดะห์จะต้องมีความอิคลาสต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเรานิกาห์เพื่อที่จะแสวงหาความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ตะอาลาด้วยกับเวลานะครับเพื่อที่จะไม่ให้มัน ยาวเกินไปสุดท้ายผมก็สั่งเสียให้พวกเรานั้นมี ดูแลรักษาละหมาดนะครับดูแลรักษาการละหมาดเหมือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดนบีบอกว่า ซอลลูกะมารอไอตุมูนิอุศ็อลลีพวกท่านนี่จงละหมาดเสมือนเห็นฉันละหมาดนบีละหมาดยังไงหนึ่งในนั้นคือความกุชัว นบีละหมาดการละหมาดของท่านนบีก็คือความกุชัวเราจะต้องมีความกุชัวอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์อัลอัลกะบูตนะครับอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรคอตีบอ่านคุฏบะฮ์ทุกวันศุกร์ใช่ไหมได้ยินตลอดอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรทำไมเรากลับไม่รู้ความหมายมันทำไมกลับไม่เอามันเข้าไปในหัวใจของเราวันนี้เราละหมาดแล้วได้อะไรผมถามหน่อยครับวันนี้เพราะอะไรเพราะการละหมาดของเราไม่สำเร็จผลเพราะ อัลลอฮฺตะอาลาบอกต่อ กอดอัฟละฮัลมุมินูนแท้จริงเนี่ยบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วกอดอัฟละฮัลมุมินูนคืออะไรครับคืออัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูนคือบรรดาผู้ซึ่งที่การละหมาดของเขานี่มีความกุชัว หนึ่งในการละหมาดที่จะให้ไปยับยั้งความชั่วของเรานั่นก็คือต้องมีความกุชัวเพราะไม่ใช่ว่าเราตักบีรเสร็จอัลลอฮฺอักบัรสมาธิไปไหนต่อไหนไม่รู้ไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำว่าเราละหมาดอยู่เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้เราไม่ทำความชั่วหรือให้ชีวิตคู่ของเรานั้นไปด้วยดีการละหมาดของเราก็จะต้องดีด้วยและดีในที่นี้คือละหมาดในสภาพที่เรารู้ตัวตลอดว่าเราเนี่ยกำลังละหมาดอยู่ไม่ใช่พอสุญูดนี่หัวใจเราไปไหนต่อไหนไม่รู้ไม่ใช่สุญูดเราก็จะต้องรู้ตัวว่าเราอ่านอะไรลงไปนั่งตะชะฮุดเราก็จะต้องรู้ตัวว่าเราอ่านอะไรไปไม่ใช่อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่หัวใจของเราไม่รู้อยู่ไหนเพราะฉะนั้นอิบนุกอยยิมได้กล่าว ซอลาตุลมุนาฟิกีนละหมาดของมุนาฟิกคืออะไรครับซอลาตุอับดานคือละหมาดด้วยกับร่างกายของเขาลาซอลาตัลกุลูบแต่เขาไม่ได้ละหมาดด้วยกับหัวใจเพราะฉะนั้นให้พวกเราทุกท่านนะครับผมขอสั่งเสีย ข้อสุดท้ายก็ให้เราละหมาดด้วยกับการมีสมาธิ ละหมาดด้วยกับการมีความรู้สึกตัวตลอดเวลาไม่ใช่ หัวจิตหัวใจเราไม่รู้อยู่ไหนเพราะไม่งั้นการละหมาดของเราก็จะไม่สำลิดผลเหมือนที่อัลลอฮ์บอกอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ อะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม นะครับ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับคุฏบะฮ์นิกาฮ์
โอฟาอิซ ข้าพเจ้าได้ทำการนิกาฮ์ท่าน กับนางสาวนาอิมะฮ์ บุตรีของอับดุลเลาะฮ์ด้วยสินสอด แปดหมื่นบาทถ้วน
ข้าพเจ้ารับนิกาห์นางสาวนาอีมะห์ บุตรอับดุลลอฮ์ ด้วยมะด้วย มะฮัรที่ตกลงกันไว้
Lama sikit. Ada lama sikit kan. ให้ต่อเนื่องเลยพอจบปุ๊บไปเลย
โอเค
อ่า เราเหยียบคันเร่งทันที
Ini akan ketat.
โอฟาอิส ข้าพเจ้าได้ทำการนิกาห์ท่าน กับนางสาวนาอิมะห์บุตรของอับดุลลอฮ์ ด้วยมะฮัรแปดหมื่นบาทถ้วน
ข้าพเจ้ารับนิกาห์นางสาวนาอิมะห์บุตรอับดุลลอฮ์ด้วยมะฮัรแปดหมื่นถ้วน
Tuan tapi nampak lama sikit lagi tu. Sikit lagi. ต้องให้ต่อเนื่องกว่านี้นะ
ตัวโน่นเนี่ย
เร็วอ่าพอจบปุ๊บไปเลย อ่า นะ sikit lagi dah.
โอเคสามสิบสาม
จบปุ๊บไปเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันยังแวะsikit eh.
อยู่ใกล้ๆ
อาจารย์อยู่
อาจารย์อยู่ใกล้พอจบนั้น
อ่า
โอฟาอิส ข้าพเจ้าทำการนิกาห์ท่านกับนางสาวนาอิมะห์บุตรของอับดุลลอฮ์ด้วยมะฮัรแปดหมื่นบาทถ้วน
ข้าพเจ้ารับนิกาห์นางสาวนาอิมะห์บุตรอับดุลลอฮ์ด้วยมะฮัรแปดหมื่นบาทถ้วน
Apa dah lah. Ah, ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านอ่านข้อตกลงเป็นเป็นเงื่อนไขของของคณะกรรมการอิสลาม